สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวริมบึงนะฮะนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวมะระ สี่สิบบาทก็อิ่มได้ นี่นะฮะก๋วยเตี๋ยว สี่สิบบาทก็อิ่มได้ใช่ไหมพี่ โอ้โหดูไก่ ดูเลย ไก่เน้นๆเลยนะฮะ ลุงปกติไปกี่โมงเปิดสามโมงเหรอ
บ่ายสามครับ
ประมาณบ่ายสามนะ
บ่ายสาม แล้วแต่ของจะหมดก่อน
หรือว่าของจะหมดก่อนใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่หมดก็บ่ายสาม
ประมาณบ่ายสาม หยุดไหมหรือไม่ค่อยหยุดอ่ะ
นะ
หยุดไหม
หยุดวันจันทร์ให้หยุด
หยุดเฉพาะวันจันทร์นะ
วันจันทร์
นี่เลยไก่มะระนะฮะ
ถ้ามีลูกค้าก็สั่งได้นะ
อ่าลูกค้าบอกสั่งสั่งผ่านไลน์ครับลุง
สั่งอะไรก็ได้
สั่งสั่งแก๊ปไปนะ
ได้ได้
แก๊ปได้นะฮะมีคนละครึ่งด้วยนะครับ
อ่ามี
นี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวริมบึงเลยนะฮะ ร้านคุณลุงเลยนะครับ
อ่านั่นแหละ
นี่นะฮะก๋วยเตี๋ยว
สั่งได้
ดูแซ่บมากสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ หยุดวันจันทร์
รวดเร็วทันใจด้วย
ครับผมนี่นะฮะคนเยอะมากแถวนี้นะครับ
ต้องมาตอนกลางวันค่ะ
ผมต้องมากลางวันนะป้านะ
กลางวันขายคนเยอะ
คนเยอะ ผมถ่ายแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ